แต่งเรื่อย
ครับ สวัสดีครับ มาถ่ายมันหัวใหญ่ครับมื้อนี้ครับ มาเบิ่งมันหัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งครับเบิ่ง ก็มีบ่าวต้อย บ่าวต้อย บ่าวไส้มาขึ้นมันซอยกัน ครับ มันปลูกระยะเวลา 7 เดือนครับ 7 เดือน ใส่ปุ๋ย สูตร 15 15 15 ครับ ก็ตามด้วยสูตร 22.5 22 ใส่สูตรเสมอกับสูตรหนักท้าย หัวท้ายหนักท้ายนะครับ
ท็อปวัน
ครับ เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง หัวก็พอใช้ได้อยู่ครับ หัวก็โอเคอยู่ครับ ใส่ปุ๋ยสองรอบครับ ต้นฝนกับปลายฝน ตอนสุดท้ายก็ใส่หนักท้ายนะครับ
ครับ ครับ ไอ้มีคนเว้านำอยู่
14 5 35 นะครับ ครับ ครับ ก็โอเคอยู่ครับ ไร่หนึ่งก็สิได้ 5 ตัน 6 ตันอยู่ครับ ผ่านอยู่ครับ สูตรนี้ผ่านอยู่ คลิปนี้ก็อยากมาถ่ายให้เบิ่งครับ มาแนะนำว่าใส่ปุ๋ยสูตรนี้ก็โอเคอยู่ครับ สูตรผมใส่ก็รอบแรกก็ 15 15 15 บวก
บ่ได้ไปหากินข้าวกินน้ำแต่ก่อนบ่ผู้ท่านได้กิน
หน้าหลังครับ หนักหัวหนักท้ายนะครับ 25.5 25 ก็ได้ครับ ผสมกับ 15 มาปลายฝนประมาณเดือนสิงหาก็ใส่สูตร สูตรหนักท้ายครับ สูตรหนักท้ายนะครับ 14 5 35 กับพ่อสองรอบครับ ฮอร์โมนก็บ่ได้ฉีดหรอกครับ ก็โอเคครับ ใช้ได้อยู่
เดี๋ยวไปถ่ายข่อยเด้อ
เพิ่นมาขึ้นมัน
ข่อยมีแต่หัวรุ่นนี้ล่ะ
มันซอย
สิติดต่อเจ้าเดี๋ยวเราไปถ่ายให้
มันสามงานนะครับอยู่นี่ รถไถมาแก่สองคันครับ ก็สิได้อยู่ 3-4 ตันอยู่ดอกครับ ก็แค่อยากแนะนำเกษตรกรครับ ก็แล้วแต่ผู้ลางคนเพิ่นก็ฮู้อยู่ครับ ผมก็อยากแนะนำเบิ่งซื่อ ครับ คลิปนี้ก็คือมีส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ